อบอุ่นใจกระแต ศุภักษรยกครอบครัวเพื่อนๆทำบุญวันเกิดวัย สามสิบแปด ปี เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแต่ยังสวยเป๊ะและแซ่บไม่เปลี่ยนจริงๆสำหรับกระแต ศุภักษรซึ่งเรียกได้ว่าชีวิตของเธอตอนนี้นั้นแฮปปี้สุดๆ มีลูกๆที่น่ารักอย่างน้องเจ้าขาและน้องเจ้าคุณแถมยังได้สามีดีเวอร์อย่างหลุยส์อาทิตย์ล่าสุดวันนี้วันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นอีกหนึ่งวันดีๆ วันคล้ายวันเกิดของสาวกระแต ที่ปีนี้ก็อายุ สามสิบแปด ปีแล้ว งานนี้สาวกระแตก็พาครอบครัวและเพื่อนๆ อาทิเมพินาถ วิเจจา ณัฐวีรนุช หนิงปณิตา จูงมือกันไปทำบุญ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารก่อนหน้านี้จะมีภาพปาร์ตี้ฉลองกันเล็กๆ อบอุ่นน่ารักมาก แถมยังได้เห็นมิตรภาพดีๆจากเพื่อนๆ ที่เคียงข้างมาตลอดด้วยกันอีกด้วย